ก็ผมจะเปลี่ยนบรรยากาศมิตรรักนักชม โลกนี้มันมีของคู่กันโดยธรรมชาติ มีหนาวมันมีร้อนมีอ่อนมันมีแข็งมีแรงมันมีฝน มีคนมันต้องมียักษ์ ก็ผมนำท่านผู้ชมมาสู่ดินแดนนครลับตะวัน เป็นดินแดนของยักษ์นันตจักรและนันตการสองพ่อลูก กำลังนั่งสนทนาหารือกันอยู่ ดูเหมือนว่าผู้เป็นบิดาจะอบรมสั่งสอนลูก พี่น้องมาทำความเข้าใจดูดิครับว่าชาวยักษ์ชาวมารก็อบรมสั่งสอนลูกก็แบบไหนอย่างไร อ๋อเราจะโตตกรอยกนี้ ต่อหน้าหนุ่ยนามายังไฟนาคอนยะ เราจะโตตกยกนี้ใหญ่มายังไฟนาคอนยะ งานาจักนามว่าลับตะวัน นี่มารันผู้หญิงใหญ่ การต้องกามน้ำกระเดืองไม่ว่าเราเกลียงไกล ถึงตีในกะเกรงกลัวมาก็ม่วงให้ชาวยักษ์ ตั้งแต่เนื้อจดตายไรคนสู้กูลาวะ น้ำจือกูปองก็ลัว ใครได้ยินแล้วกลัวหยดซะ อินพรหมยมมานา ตั้งกาซามีปักนันแต่จากคนลาวลือ มีแต่ผู้ตื้อหยด แต่ร่างมันจะแร่นี่พอแกจะรา ต่อไม่ว่าอูตามันมืดมัว ยังนึกกลัวว่าหยดซะก้องเจ้าอยากจะง่ายหมด เลือแต่นันตาการนี่ลูกมัน ปองให้เธอทำการสืบยศให้เกียรติปรากฏ มาสู้หลับตะวันนั้นมีบารมี <laughs> ไอ้นันตการลูกรักของพ่อ พอสังเกตดูการปฏิบัติตนการฝึกอาวุธการใช้สติปัญญาในหมู่ของชาวยักษ์ เป็นยังไงบ้างครับพ่อรู้สึกว่าเธอนี่มีการสืบสันดานของพ่อได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ สืบสันดานเออ <laughs> สืบสันดานคืออะไร สืบสันดานก็คือรู้จักเอาแบบเอาอย่าง รู้จักเอาเปรียบชาวยักษ์อื่นหลอกให้มันหลง ทำให้มันพ่ายแพ้ได้ทุกรูปแบบ ต่อไปการเป็นประมุขของนครลับตะวันมันต้องรู้จักเล่ห์เหลี่ยมต้องรู้จักเอาเปรียบ ผู้อื่นนั้นเมื่อโง่กว่าเราก็ต้องเอาเปรียบมัน มันแปลกกับเมืองมนุษย์เขามนุษย์ก็เมตตาสงสารแต่พวกยักษ์ไม่มี <laughs> สิ่งใดไม่รู้เราต้องศึกษาให้มันรู้ ต่อไปนี้เธอต้องใช้สติปัญญาสามารถของเธอ เพื่อที่จะได้ข่มขู่พวกชาวมนุษย์อ๋อนั้นนะพ่อเออ อีกสักปีสองปีพ่อจะให้นันตการนี้มาเป็นองค์ประมุขในนครลับตะวัน แต่การเป็นประมุขนี่ไม่ใช่ของง่าย ในชาวยักษ์ทั้งหลายไอ้ตัวไหนที่มันคิดกำเริบเสบสารจัดการตีให้ตาย คนไหนคัดค้านตีให้ตายเอาความคิดเราเป็นที่ตั้งแน่นอนกำลังเราตัดสินท่องให้ขึ้นใจ ตกลงพ่อ แล้ววันนี้พ่อเรียกผมขึ้นมาเพื่อให้มึงเดินทาง ไปแสดงบารมีในท้องถิ่นของชาวมนุษย์ พวกมนุษย์ตัวมันเล็กแต่มันฉลาดระวังให้ดี ไม่ต้องไปไว้อกไว้ใจมันขู่บังคับ ถ้ามันพูดมากทำไงพ่อจับกินซะ นั่นผมลาก่อนเดี๋ยว สิ่งสำคัญที่สุดต้องระวังที่จะเป็นศัตรูอันสำคัญที่ยักษ์เรามักจะพ่ายแพ้เสียชีวิตอะไรพ่อความสามัคคี ดินแดนไหนที่ไหนหมู่บ้านไหนตำบลไหนมนุษย์มีความสามัคคีต้องทำให้มันแตกแยกซะ เพื่อเอาชัยชนะแน่นอนอันที่สองคือธรรมะธรรมะชนะอธรรม ผู้มีธรรมะต้องทำให้มันมีความเสื่อม เช่นอะไรลูกที่เคารพพ่อแม่ทำให้มันเกลียด เด็กขยันเรียนหนังสือทำให้มันขี้เกียจข้าราชการปฏิบัติหน้าที่ดีทำให้มันฉ้อราษฎร์บังหลวง แล้วเราค่อยเข้าไปเอาชัยชนะโดยเด็ดขาด <laughs> เฮ้ยสนุกดีพ่อนั้นผมลาก่อนครับมันมือเหลือเกินฝึกกระบองไม่เคยได้ใช้เอาสิโชคดีทุกเดือนจะมารายงานพ่อโชคดีนันทการครับผมพ่อนันทจักร เรางันพวกมันมันนันตาปานนี่ซ่อนลูกเยอะ ก้าวมาพัก ในตำหนักเย้ย นันทการลูกมัน อสืบสันดานมันกระจากจังใจ ผู้ใดไม่รู้จักนามบิจายักไว้ชีวะ หลอดลัดแล้วตัดตั้ง หรือไปตุกที ทุกทางนี้กูพยายามติดตามหา นันทการลูกมันจากปาราโอจากข้างข้า นันตการมานตมิน ก็ไม่ว่าลูกมานตมิน หมู่บ้านทุ่งหลวง ก็เป็นหมู่บ้านในย่านตำบลชนบท พี่น้องในแถบถิ่นนี้ก็มีอาชีพในด้านการเกษตรทำมาหาเลี้ยงชีพ วันนี้นายหนูนุ้ยและนายเท่งสองเพื่อนรัก จับข่าวสนทนาหารือกันจะด้วยเรื่องใดสาระใดพี่น้องหาความเข้าใจต่อมาครับ เราพอโรงเรียนปิดกูคิดนัก ปลือละนุย แต่งเออเพราะเรานี่รักลูก บอกไม่ถูกเปิดเทอมนี้ ว่ากาเติมจะเอาที่ไหน ควันกาตก บอกแก หน้ากะแลงยางกะพลัดใบ ตุกช่วงใน ต่อเปิดเรียน นี่แต่งนี้ไม่เครื่องเคียนในลูกตี ยังก้องไรเราจำนำ หนุ่ยเออเราทำไปตามแป้น กูกะแกนจะจำนำ แต่งนะ แต่มันทำไม่เสียที เติมตีแล้วไม่เลือกหรอกเบื่อแต่มีกูทำหน้าที่จำนำ ก็จำเป็น จำนำสิ้นกรอกเบื่อ มันไม่ใช่จำนำเลยแหละแต่แล้วมันกรอบหรือกูเอากรอกเบื่อได้ตุ้งพอเดี๋ยวลงจำนำก็ตามอะไรอะลุงกูหยอกตุ้งเงยตุ้งกาดป้างกรอกเบื่อก็เลื่อนลงบนเล็บ เล็บมึงเล็บบู้เขาจำนำรวมจำนำกรอกเบื่อได้เจ๊จิบจำนำกินก๋วยได้จิบอธิบาทไอ้กาจีดยาก็ผ่อน เวรกรรมเวรกรรมนะนี่ อืมสิบเอ็ดคนลูกมึงคิดอะไร กี่คนวะลูกสิบเอ็ด เรียนไป คนเราเอาไรให้เต็งกูกระจนลูกต่อไปในอนาคตอยู่ปลื้อกินปลื้อเด็กถูกเลวและการส่งให้ลูกเรียนแต่มันพิษตั้งแต่เริ่มต้นดูมึง เริ่มต้นเพื่อ ลูกตั้งสิบเอ็ดคน ต้องคิดว่าลูกมากอยากจน ยิ่งก็ได้ใจก็ดีมีแก่จ้องตุกตามแยกซี่แยกก็ติดให้ข้อคิด ลูกงอดอกมันกี่ดกลูกคนมากรอได้ยมศึกษา เกิดพลือตั้งสิบเอ็ด ฮ่าย กูคนผลิตนี่เมียนุกว่าเกิดกูก็ไม่รู้มันเกิดเท่าใด ก็ก็ต้องคิดบัญญาบัญญังไปก็เตือนไว้ คุยก่อนตุ่มอยู่นั้นไปก่อน ใช่ เพิ่งเอามาปักกูได้โลกคนที่เก้าแล้ว อันนี้จ้องคนลังงันและตามนโยบายสิบเอ็ดคน มันเจ็ดจ้าแต่เงยอันสวดจุดตองโยปอนึ่งแล้วได้ขึ้นปอจ้องนะพี่นี่เพื่อ ไปโรงเรียนแล้ว ได้รอบวันหนึ่งกลับบ้านก็ลงอาบน้ำในห้วยตั้งกางเกงไว้ข้างบนหนูกินกางเกงปอน พอลุงจ่าไปชอบเรือกันนี่ไม่กางเกงหนุ่ง แล้วก็ซื้อไม่ให้ลูกสักตัวแปดสิบร้อยหนึ่งหัวเนียนแล้วกุยซื้อให้ทัน ลูกไปโรงเรียนอย่างน้อยคนยี่สิบยี่สิบสิบเอ็ดคน แล้วตำเรือ ถ้ากูว่าอย่างชอบจ้องวันลูกเออนะแกนไปโรงเรียน เอาเสื้อลูกเสื้อตัวอยู่หมอนึ่งมันใจ ใส่เสื้อลูกเสื้อเออใส่ มันลึกไปตึงว่าเก้าแล้วแทนกางเกงกันเดี๋ยวตั้งแล้วอันว่าจะเนี่ยเจ้าหนังยกข้ายกแขนกรุยรูว่าไม้กางเกง ตอนนี้เด็กป่อนึ่งนี่เด็กที่นึ่งแล้วด้วยลูกกู หนังตามเหล็กตีเหล็กตีนึ่งหนังหน้าเปื่อน แล้วก็หนังปลื้อจังว่าก้อยรอกรูเอ้ ครูยิ่งอย่างเจ้าพุงใหญ่มาไหมนี่นี่เจอ เลขที่หนึ่งออกมานี้ที่ครูเห็นอะไรวับวับแวมแวมครูว่า กระเด็กอ๋อกระก้องเด็กไปจึงครูก็เปิดเสื้อหลอกวาวไม่กางเกงยืนหวานดำอยู่ นี่กางเกงอ่ะ ทำไมไม่ใส่กางเกงมาสอบ ลงว่าเรือหัวกินจะแล้ว ไอ้พ่อซื้อมาให้จีพ่อไม่ตังอะ ไม่ได้ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ต้องมาสอบนะอยู่ชั้นปหนึ่งครูจะให้ตกเลยไม่มีกางเกงมานั่งอ่ะครูดูแล้วตามันลาย พ่อ ครูก็เกิน เด็กปหนึ่ง เออแต่ว่าก็ไม่ระเบียบแล้วก็ไม่นุ่งกางเกงปหนึ่งนี่ก็ต้องนุ่งระเบียบกันรู้ว่าพร้อมจน กางเกงตัวก็มาให้ปัญญาเอาไปอ้อใกล้โลก เออแต่ว่ากันนะวันร่องวันมีมนายชอบ ก็เห็นใกล้โลกกูก็ตาลายก็เด็กปหนึ่ง อายุเท่าเดยสิบเจ็ดโอ้ มันควรเหรอแล้วกันนั้น แต่สิบเจ็ดยังอยู่ปหนึ่งมันกาดอุ่นเลยด้วย ไม่ไกลกรอบอยู่บ้านก็จะให้อยู่คนเดียวได้ชาติกี่พื้นกินหมดโอ้ ดีเปลูกมึงตัวตัวเอออุ้ยตายเนี่ยไม่รู้อยู่เปลือ เนี่ยตัวหมอจ้องนู่นหลาก็ไม่รู้อีได้ชอบไหมจังหวะปลาลาตอก เฮ้ยไม้กางเกงวอม ยังกางเกงวอมตัวเจอให้ แต่จังหวะก้องหนังตดมั่งไรมั่งหนุ่มก็ตั้งแต่หมอนึ่งพอขึ้นหมอจ้องกางเกงกาด ครูก็ให้อัดวิ่งจังหวะพอโกงโกงใกล้หลอ ใกล้หลอเปื่อนดีดแล้วก้องครูใหญ่เตรียมตัวระวังไม่ตันเป่านกหวีดเปื่อนดีดลวดออกไปแล้วแล้วมัน อะไรเตอที่ออกก่อนทุกทีความเสียงนกหวีดไก่บอกกับเปื่อนดีดใกล้กับงานแรง เรื่องใกล้เป็นนะลูกมึงเอ้ยตายแล้วกู มันเด็กว่าเขาไปไปโรงเรียนตั้งปีตั้งน้องกูบาดคอยโลกกูซอยกูมาแต่อ่านก็พูดเด็กให้กินเหล้าอีกนึงก็มึนๆนอนอยู่นอกจาน ลมปัด ก็หัวแปลงพวกจากในล้นแล้วมาพวกไก่ปอมมันมึงแน่เดี๋ยวมันอุบาทคอยโลก แมวเรือนนั่นแหละร่องตัวก็จริงหัวแปลงก็ปโตไก่กูตัวกัน กูหานึ่งนายยังหมดนี้อ้าวแล้วเนะ เดี๋ยวแกเป็นเบอร์เดี๋ยวเบอร์กับน้องโบโบมึงแหละ เด็กจี้หวดก้อนกันไว้เหล็กห้ามาตั้งโบอยู่จ้ามหมวด ไปไหนไม่รอดคอยเหล็กห้า ห้าห้าหก หกไปปนอาตังอยู่จี้มาตึงจนพังกันแล้วจี้ห้า จี้ไปปนห้าอย่างตังโบเลยแปดเล่นใจแปดห้า คนยับรู้แล้วว่าตอนนี้ล็อกติดเหล็กห้าอยู่แล้วหวดลั่งกูจืดจ้องอา เจ็ดอาเก้าอาจูนา กันแล้วเจ้ามือรู้แล้วว่าคนรู้เอาเหล็กห้าจ้องตัวไหวเม็ดออกหนึ่งสองแปด ให้โบไป เชื่อเดี๋ยวหนุ่ยเป็น คนเราเนี่ยหนุ่ยเออมันต้องอดต้องทนไม่รู้ทนปื้อแล้วแหละตาเนื้อ ลูกนาวมันหน่วยออกบาดไปตกหน้าตลาดมันก็แปลงตั้งเป ผักบุ้งงาหยอดเจ็ดบาทตัวทุกลาดอย่าเช้าอย่าเบ ทำไมแล้วไม่กินบัวบอกคนไม่ตกบัวบอกก็ไม่มีแต่ปนั้นควรจะกินลูกม่วง ท้องร่วงจะกินมะม่วงตั้งปี ก้าวอย่าไปอุ้งเล็บนก เอารุ่นไม่นะกิโลละแปดบาทอาซื้อทุกตลาดแปดบาทไม่มี สิบสามบาท เจอมาแม่กาไม่ไอต่อพอเราใจหมอเมื่อตอนเช้านี้เสียบหมอตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงค่ำพอดีเปิดกว่าแล้วจะกินข้าว หมอมันรองเจ้าว่าจานไม่เปื่อยตี ลันลันลันลาลันลาไม่รู้อีโย ไป ก็จัดของรัฐมนตรี ถ้าไม่ไปอย่างไอ้เจ้าให้โลกหนาวมันลดลงสักทีตะเลิงจะเตดจะไต ตะวีมีใจใจโย ปะก็จอดได้กูหนึ่งเพลงนี้จอดได้กู จอดปลือกูก็จำก็มาอ่ะ คนเรามันต้องอดทนนี่กุยมากิดกับมึงกิดเปลือเดี๋ยวถ้าคอยกิดกันเรื่องอื่นไปบ้านไอ้หนองเกลียงเดียว เกลียงไหนแล้วเกลียงซักจังหวะนาเจ้าเจ็บนักแหม่ม ไปเยี่ยมนักเดียวไป มึงมุ่งจากก็มันมาช่วยจ้องจากกูหรือบอกก็มาช่วยจากขี้ดินไป เฮ้ยยะ แล้วไปมือจิบนิ้วไม่ได้ไปกว้าสิ้นนักนิ้วไปเรื่อยเตาเดียว ยำซิบ มึงนี่แรงมากมากครับเบอร์ เรือเรือกูปริ้นได้แล้วแช่อ่ะ ไปการเดินมันจังเตียงร้อนไปกับกูนี่เดินกันเลยระดับกูนี่ต้องให้เพื่อนเดินกันเนี่ย เจอรอดอะไรเนี่ยไม่ต้องเจอรอดปล่อยรอดก้อยไม่ต้องปล่อยไม่ทำเพื่อไม่เดินเล่นเลยฮะ เฮ้ย เราด้วยความรักห่วงกับเพื่อนบ้านนี่รู้จักกันนานวัน ความสำคัญรู้เรื่องราวว่าเพื่อนสาวจวงซี หลอดลัดแล้วตัดตุงปากกายีมุงบีตีเกะ อ๋อนั่นหรือจะรายาย เราจะรายาย บ้านเลขที่หนึ่งหมู่ที่สิบของตำบลบ้านทุ่งหลวง เป็นกระท่อมของยายเสาและเกรียงศักดิ์สองแม่ลูก ยายเสานี้ต้อง เป็นม่ายมาตั้งแต่สมัยเกรียงศักดิ์อายุยังไม่ถึงขวบ แต่เป็นคนที่มีธรรมะเกรียงศักดิ์ก็เป็นลูกกตัญญูรู้คุณของพ่อแม่ แม่ล้มป่วยก็ดูแลอาการไม่เคยทอดทิ้ง เออน้องเกรียง โอ้ ขึ้นมาบนกระท่อมก่อนดีครับพี่นุ้ยพี่เท่ง ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมแม่ผมป่วยครับ เช่นว่าหนาเต้าไม่ไกลใบ ครับแม่ผมป่วย สิบกว่าวันแล้วพี่เท่ง ขอบคุณมากนะครับที่มีน้ำใจ ครับนี่ปโรกมา อ๋อนั้นโบราณว่าความกรุณาหรือปราณี อ๋อสองปีที่มองไอ้น้อง นั่งน้ำตาน้องแม่ป่วยนัก พี่หนุ่ยหน้าน้องไม่มีเงินจะรักษา ต้องหยุดงานสิบกว่าวัน ตอนนี้ไม่มีปัญญาตั้งข้าวปลาข้าวสาร ไม่มีติดบ้านเลย เงินต้องน้องหมดรันตดนักตุกใจนัก พอพูดอย่างมีอายต้องพึ่งปีใจแน่จังเลย โปรดสละแสน้ำใจไงปอดสะเบยปีเอ้ยยามน้องจน นี่พอปนตุกตี เออพี่นุ้ย พี่เท่งครับ น้ำใจของพี่ทั้งสองมันมันสุดที่จะกล่าวแล้ววันนี้ผมใหญ่ผมพูดนะครับมันเป็นการประจบ พี่มาเยี่ยมไข้แม่ผมเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่ามื้อเย็นนี้ข้าวสารที่ไหน ยาก็หมดแม่ก็ยังไม่มีอาการดีขึ้น ชาพุทโธนะน้องเอ้ยนี่ความจน แล้วเห็นน้องไม่พากันไปโรงหมอครับอะไรนะพี่เท่ง น่าเศร้า ไปโรงพยาบาลครับ ผมไม่มีเงินข้าวสารก็ไม่มี แล้วอายุก็เท่าเดิมน้องหกสิบเจ็ดครับโอ้ไปแต่นกเลี้ยงนกนกเลี้ยงผ้านะครับ คนหกสิบเจ็ดไม่ใช่ต้องเสีย คนเลยหกสิบก็มีบัตรคนชรารักษาฟรีครับน้ำเกลือให้ฟรี มันก็เหมือนกันละพี่เต้งไม่ไม่เหมือนหรอกก็ไม่เหมือน อย่างง่ายเบลอผ่านออกไปเลย หกสิบเจ็ดนั่นคนป่วยเต็งแต่คนป้าไปละ ค่ารถร่องแต้วมันลดหรือ เต็มที่มาบาท คนหกสิบเจ็ดไปโรงหมอกาสิบห้าบาทต่อคนสามสิบ ใช่ครับพี่นุ้ย กันนี้พอไปอยู่โรงหมอแล้ว ไอ้คนหกสิบเจ็ดกินยานั่นก็ไม่เอาตังแต่คนกว้าวกินข้าวหน้าโรงยาบ้านมันจานสิบห้านั่นแหละเตงเออ น่ะแต่เหลียงเต็งเต็ง จริงมันอย่างพี่นุ้ยว่าแหละโรงหมอเวอร์นี่น้องก็ปีกลัว ถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนโอ้เขาเป็นคนนะที่มีน้ำใจดอกกุหลาบให้ทุกชั่วโมงถามตรงๆแล้วก็เป็นไข้ไหล ในห้องแล้วก็มีทีวีมีตู้เย็นแต่เช้าแลเห็นสบายหัวใจฉีดยาพยาบาลถามข่าวถามทุกเรื่องราวว่าเจ็บป่วยตรงไหนกูพาลูกไปอยู่เจ็ดวัน ค่ารักษาสี่หมื่นหกพันกูขายหนาเดียวไหว ที่ไหนไปนุ้ยเอกชนก็ลงทุนหลายหน่อยเยอะ ถ้าเราไปโรงพยาบาล กล้องกล้องล่วงไงน้องกล้องล่วงนี่บ้า อีกกล้องล่วงกูนึกตึงและกูดวัดวัดตุงล่วงเรา ซอยหน้ากูดีได้กู พอตั้งเปล่ากูเนี่ยก็ปลิกเงือกไปแล้ว พอก้มหัวเออตายลุดพอแล่ก็ฮักกูทำใจเคยกูดรัดมากกันและกูดตีเปล่ากันและกูดตอกรัวกันและกูดกันนี่เหมือนโรงพยาบาลล่วงกันได้ดูหมอนทำไมพี่นุ้ยคนมากม่อมหน่อย มอดตั้งตีห้าคนคนป่วยเป็นพัน ไม่รู้จะก็ไม่เรียนในหมากหม้อมันอยากดีเต็งไม่จะมาก้องหงาย เหม็นเนอก็ว่าว่างให้จบตั้งเจ็ดปีจริงนะพี่นุ้ยเออ วันก่อนป้อมป่าเมียไปเกิดที่ไหนครับโรงพยาบาล โลกคนที่ห้ามเกิดไม่ออกจัดเกิดมาเบียนพ่อแม่ โลกคนเดินเกิดหม้อดำใหญ่ไปของกู โลกคนที่ห้าก็เกิดไม่ออกแล้วพี่นุ้ยทำไงไปโรงหมอครับ พอป้าไปตึงอ่ะที่เจ็ดกลางคืนพยาบาลบอกว่ารอก่อนนะคะพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าคุณหมอจะได้มาตรวจ แล้วเมียมึงเจ็บพี่เกิดอยู่ แล้วตาเปลือต้น น้องต้นไม่ไหวเลยไปดูเออเจ็บแรงแล้วกว่าต้นนะนะน้องก็ตีเก้าก็โม่มาเหมือนปตีที่แปดกลางคืนไอ้จ้ะ แล้วทำไงอ่ะจะเน่งไม่โรยอยู่ปลื้อกูเอ็นดูเมียไอ้ตรวจเด็กหล่อว่าอยู่ไอ้จ้ะ หล่อว่าอยู่เลยเออมึงโลเปลือกูเปิดแล้วเห็นป้อมดำปื้ดแล้วเนี่ย เมียเออ ไม่โดนทำปลื้มเป็นไว้กว่าต้นนั่นหรอกหล่อวัวอยู่แล้ว ว่าเจ้าก็ได้เกิดเดี๋ยวจัดเบี้ยนลูกกูตัวนั้นทำไมอ่ะลูกคนเดินป้อมถือตัวนั้นป้อมกูกี้กูกี้มันได้ในพุ่ง ก็นี่ก็นี่ก็มี ยายฮันแกไปกวาวล้านแกปลัดก้ามมือฮักแกเป็นหม้อจำแยกเขาโอ้พี่นุ้ยโชคดีกลับแล้วแกตำเรือแกช่วยแต่งแต่งให้เกิดแคว เกิดตรงหม้อแต่หม้อตำแยกเกิดเออตีสิบสองครึ่งเกิดกูดีใจเมียนอนใต้เตียง แต่มึงขึ้นนอนบนเตียงเลย เขาว่านอนบนเตียงผู้ป่วยเพราะมันจะนอนน้อยกับกาวตีห้าว่ารุงก็ยกขึ้นกลับไม่ต้องเตี้ยเลย หลับลืมกู นอนบนเตียงเออตีห้าครึ่งพยาบาลมาโกโก